อ่ะทีมงานนครเสาเล้าครับ นครเสาเล้าครับบางนี่ล้านเตินครับบางนี่
ตกใกล้ๆได้หลายๆขอจง
นครเสาเล้า จงโชคดี
สาม สองหนึ่ง
ไป ดันไป ดันไป ที่นี่เลย ขึ้นครับ ทะลุเมฆขึ้นไป ครับ เอาเมฆไปแล้ว สิเป็นแบบไหน
การเดินทางดีครับพี่น้อง การโตของไปจังหวัดสุดท้าย การติดตาม
อยู่ใสครับ เมฆกะ ก้อนใหญ่ครับ
พ่อครับน้องไปตอนนี้